วันที่เธอแต่ง มีตาย จำคำของฉันไว้
คุณเล็ก
วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มีคนตาย
สงสารแพรวมากเลยอ่ะโอ้คุณเล็ก
เป็นยังไงบ้าง แพรพัน
คุณเล็ก ขอโทษทีค่ะคุณเล็ก แต่แพรวคิดว่าเราทั้งสองคน ไม่มีความสัมพันธ์อะไรต่อกัน เชิญคุณเล็กกลับไปเถอะค่ะ
ผัวจะมาหาเมียมันก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยเนี่ยแพรว
คุณเล็ก คุณเล็กพูดออกมาได้ยังไงคะ ว่าคุณเล็กเป็นผัวของแพรว แพรวขอร้องเถอะนะคะคุณเล็ก ตอนนี้เรื่องทุกอย่างมันก็จบลงไปแล้ว แล้วตอนนี้แพรวกำลังจะได้มีชีวิตใหม่ แพรวกำลังจะได้แต่งงาน แพรวกำลังจะได้เป็นอิสระแล้วนะคะคุณเล็ก
ที่ฉันมาหาเธอก็เพราะเรื่องนี้นะ แพรว เธอต้องไปบอกกับคุณแม่นะ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
ทำไมคะคุณเล็ก ทำไมแพรว ต้องไปยกเลิกงานแต่งงานด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าเธอเป็นเมียฉันไงแพรว
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดเห็นแก่ตัวแบบนี้ คุณเล็กจะมีหน้า บอกให้แพรวไปยกเลิกงานแต่งงาน แล้วทำไมวันนั้นคุณเล็ก ไม่กล้ายอมรับความจริง ว่าคุณเล็กเป็นสามีของแพรว แล้วคุณเล็ก ก็เป็นพ่อของลูกแพรวอ่ะ ทำไมคุณเล็กไม่พูดล่ะคะ
แพรว นี่ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เธอจะให้ฉันยอมรับได้ยังไง เธอลืมไปหรือเปล่า ว่าทุกคนในบ้านหลังนี้เนี่ย ต่างก็ต้องพึ่งพาฉัน ฉันเป็นแม่ทัพของกษัตริย์เทพมนเทียน และอยู่ดีๆจะให้ฉันมาเป่าประกาศ หากว่าฉันได้เด็กในบ้านมาเป็นเมีย พ่อเธอก็มีคดีแม่เธอก็มีประวัติ แต่ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะแพรว
แพรวเพิ่งรู้นะคะเนี่ย ว่าคุณเล็กคิดแบบนี้ อ๋อ ที่ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรวอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก จะมายุ่งกับแพรวอีกล่ะคะ ต่อให้คุณเล็ก จะบังคับจิตใจแพรวมาแค่ไหน แต่ชีวิตของแพรว แพรวขอเลือกเองได้ไหมคะ ยังไงแล้วแพรว ก็จะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์มาคุยกับเธอดีๆแล้วนะแพรวพันธุ์ ฉันมาบอกกับเธอดีๆแล้ว
โอ๊ย คุณ คุณทำอะไรเนี่ย
อยากแต่งมากเลย ฮะ
ทำไมทำแบบนี้กับแพรวล่ะคะคุณเล็ก
บอกให้ไปยกเลิกงานแต่งงาน
ไม่
แต่ไม่ยอม อยากแต่งมากใช่ไหม
ปล่อยแพรวนะ
ได้ ได้ อยากแต่งก็แต่ง แต่เธอจำไว้นะแพรวพันธุ์ เธอจำคำของฉันไว้
คุณเล็ก
วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็กพูดอะไรออกมา ไม่คิดจริงใจกันบ้างเห็นฉันเป็นนางบำรา แล้วผู้ชายอย่างเธอ ไม่ขอ เสนอ รักใคร
จะว่าอย่างไร ไม่สน
ปล่อยแพ้ไว้เถอะนะคะ
เพราะเธอคือคนของฉัน
แพ้ไม่ใช่คนของคุณอีกต่อไป
ไม่มีทางตัดขาดกัน ขอพูดสั้นๆ ฟังไว้ ถ้าเธอยังกล้า บ้าตะแบง
ไม่นะคุณเล็ก
วันที่เธอแต่ง มีตาย
สร้างความเสียใจกับแพรวพันธุ์ไม่ได้ยินคำพูดของคุณเล็ก
อย่าทำอะไรบ้าๆนะคุณเล็ก